โอ้ แถวนี้เป็นสวนครับผม สวัสดีครับผมพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เป็น พี่น้อง เป็นหนองบัวครับ หนองบัว หนองบัวครับ หนองบัว บัวขาวครับ เรียกว่าบัวหนามก็ได้ บัวหลวงก็ว่าได้ครับผม บัวหลวง เป็นบัวหลวง แถวนี้ก็หาปูหาปลากันครับ เป็นทุ่งครับ บรรยากาศดีครับผม เป็นหนองบัวครับ เป็นอ่างแบบที่ว่าเป็นอ่างบัวแบบอย่างใหญ่ครับผม บัวหลวงครับ บางทีมันเป็นหนามครับ แถวทางก็เป็นป่าพร้าว พร้าวครับ เส้นทางเป็นพร้าว แล้วเป็นกล้วยน้ำว้าครับผม แถวออกมานี่มันจะเป็น ตอนนั้นก็ไร่อ้อยครับผม ไร่อ้อย อ้อย นี่ครับ อาจจะเป็นชาวสวนนะครับ ออกมานี่ ชาวสวน สวนป่าบัว ป่าไผ่ครับ ป่าไผ่ คล้ายๆ ชาวไร่ชาวนาเฮาครับ โอ้ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี ข้างทางเนาะ อันนี้ก็เป็นกำลังสิถมที่ครับ ถมที่ น่าจะปลูกบ้านปลูกหยังครับผม ส่วนมากสิเป็นกล้วยน้ำว้าพี่น้อง กล้วยน้ำว้า ปลูกกันหลายครับผม โอ้ เพิ่นนี่อิหยังเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเงินตัวทองครับผม ตัวเงินตัวทองครับพี่น้อง ตัวเงินตัวทอง มันเป็น พี่น้องน้ำเนาะครับเนาะ มันก็สิมีคือว่าตัวเงินตัวทอง ครับ เป็นทุ่ง เฮ็ดนานะครับ แถวนี้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานำ เฮ็ดนา โอ้ เป็นค่ายนาครับผม โอ้ แถวนี้ก็มีไร่มีนาคือกันนะครับ นี่ส่วนมากสิเป็นสวนไอ้อันนั้นครับผม ส่วนมากสิเป็นสวนกล้วยครับผม สวนกล้วยครับ สวนกล้วย กล้วยน้ำว้ากัน กล้วยน้ำว้าครับผม สิเป็นสวนกล้วย กล้วยน้ำว้าหลายกว่าครับ โอ้ งามครับ นี่ก็จะเลี้ยงปลานำครับพี่น้อง เลี้ยงปลานำ กล้วยน้ำว้าครับ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี บรรยากาศดีพี่น้อง นี่ก็จะเป็นป่าบัวคือกันครับผม ป่าบัวพี่น้อง บัวหลวงครับ บัวหลวง บัวหลวง ส่วนมากแถวนี้อาจจะเลี้ยงปลาครับ เลี้ยงปลาครับผม เลี้ยงปลาครับ เฮ็ดนานำครับ ทำนานำ เป็นไร่นานำครับ ไร่นานำพี่น้อง เป็นไร่นานำครับผม บรรยากาศดีครับผม คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ